ตอนนี้ทุกคนกำลังศึกษาอยู่ในระดับอุดมศึกษากันอยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งในระดับอุดมศึกษาเนี่ยก่อนที่จะจบปี สี่ ไปนะคะ ก่อนที่จะออกไปสังเกตการสอนหรือฝึกงานเนี่ยเราต้องมีการเขียนงานวิจัยนะคะ ซึ่งการเขียนงานวิจัยเนี่ยต้องใช้คำศัพท์ เปเปอร์ ภาษาอังกฤษเฉพาะ ซึ่งคำศัพท์ เปเปอร์ ภาษาอังกฤษเนี่ยเราไม่ได้พบเจอหรือได้ใช้กันในชีวิตประจำวันนะคะ และนี่ก็เป็นปัญหาหลักของนักศึกษาส่วนใหญ่เลยนะคะ ที่ต้องใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษในการเขียนงานวิจัยของตัวเองนะคะ ให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์นะคะ โดยที่ไม่นำบทความของคนอื่นเนี่ยมาใช้ในงานวิจัยของตัวเองค่ะ วันนี้นะคะเราได้รวบรวมคำศัพท์ เปเปอร์ ภาษาอังกฤษมาให้เพื่อนๆได้ลองอ่านและลองเขียนตามกันดูนะคะ เราไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะ เรามาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ author ผู้เขียน title ชื่อเรื่อง curriculum หลักสูตร course สาขาวิชา university มหาวิทยาลัย email อีเมล abstract บทคัดย่อ keyword คำสำคัญ introduction บทนำ <clears throat> objective วัตถุประสงค์ แล้วก็จะมีคำว่าอุปสงค์อีกคำนึงก็คือ purpose คำที่ สิบสาม นะคะ research scope ขอบเขตการวิจัย literature review การทบทวนวรรณกรรม methodology การดำเนินการวิจัย research แปลว่าผลวิจัย conclusion and discussion คือสรุปและอภิปรายผล suggestion ข้อเสนอแนะ reference เอกสารอ้างอิง แล้วก็ academic paper แปลว่าบทความวิชาการนะคะ คำต่อไป ความคิด chart แผนภูมิ diagram แผนภาพ summarizing สรุปความ paraphrasing การถอดความ message ข้อความหรือสารนะคะ แล้วก็ ยี่สิบเก้า reader ผู้อ่านนะคะ สามสิบ research question แปลว่าคำถามในงานวิจัยนะคะ สามสิบเอ็ด นะคะ theme แปลว่าแก่นเรื่องนะคะ acknowledgement คือการรับรองค่ะ appendices แปลว่าภาคผนวกนะคะ แล้วก็ journal แปลว่าวารสารค่ะ สามสิบห้า นะคะ theoretical framework แปลว่ากรอบแนวคิดทางทฤษฎีค่ะ แล้วก็ สามสิบหก triangulation การใช้หลายวิธีในการตรวจสอบข้อมูลนะคะ thesis แปลว่า วิทยานิพนธ์ Treatment Group กลุ่มทดลอง Grounded Theory แปลว่า ข้อมูลพื้นฐานนะคะ แล้วก็ longitudinal data แปลว่า ข้อมูลระยะยาว ต่อไปนะคะ Descriptive Research แปลว่าการวิจัยเชิงบรรยายนะคะ สี่สิบสอง Research Methodology แปลว่าระเบียบการวิจัย Research Budget นะคะ คืองบประมาณการวิจัย Informed Consent แปลว่าการให้ความยินยอมโดยได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วนค่ะ สี่สิบห้า นะคะ Instrument เครื่องมือในการวิจัย หก Internal validity ความตรงภายในค่ะ สี่สิบเจ็ด Longitudinal study การศึกษาระยะยาวนั่นเองค่ะ สี่สิบแปด นะคะ Replicability นะคะ แปลว่า ความสามารถในการทำซ้ำนะคะ Manuscript แปลว่า ต้นฉบับ draft ฉบับร่าง ห้าสิบเอ็ด นะคะ peer review นะคะ แปลว่า การประเมินโดยผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ห้าสิบสอง citation แปลว่า ต้นฉบับ draft ฉบับร่าง ห้าสิบเอ็ด นะคะ peer review นะคะ แปลว่า การประเมินโดยผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ห้าสิบสอง citation การอ้างอิงนะคะ ห้าสิบสาม bibliography แปลว่า พจนานุกรม ห้าสิบสี่ Plagiarism แปลว่าการคัดลอกผลงานนะคะ Footnote แปลว่า เชิงอรรถ ห้าสิบหก นะคะ Endnote แปลว่า หมายเหตุท้ายเรื่องนะคะ ห้าสิบเจ็ด Hypothesis นะคะ สมมติฐาน Data set แปลว่าชุดข้อมูลนะคะ ห้าสิบเก้า Variable แปลว่าตัวแปรค่ะ หกสิบ Survey แปลว่า ตรวจสอบนะคะ คำต่อไป หกสิบเอ็ด นะคะ Experiment การทดลอง หกสิบสอง Case หกสิบเอ็ด นะคะ Experiment การทดลอง หกสิบสอง Case Study กรณีศึกษา หกสิบสาม Finding ข้อค้นพบ หกสิบสี่ Statistical Analysis การวิเคราะห์ทางสถิติ หกสิบห้า นะคะ Mixed Method การวิจัยแบบผสมนะคะ Quantitative Research นะคะ แปลว่า การวิเคราะห์เชิงปริมาณค่ะ แล้วก็ หกสิบเจ็ด นะคะ Hypothesis testing นะคะ การทดลองสมมุติฐาน แล้วก็ หกสิบแปด นะคะ sampling method แปลว่า การสุ่มตัวอย่างนะคะ เจ็ดสิบ นะคะ หกสิบหก นะคะ quantitative research นะคะ แปลว่า การวิเคราะห์เชิงปริมาณนะคะ หกสิบเจ็ด hypothesis testing นะคะ การทดสอบสมมุติฐานค่ะ หกสิบแปด นะคะ sampling method นะคะ แปลว่า วิธีการสุ่มตัวอย่างค่ะ แล้วก็ เก้า นะคะ ethical consideration แปลว่า ข้อพิจารณาด้านจริยธรรมค่ะ เจ็ดสิบ นะคะ validity แปลว่าความถูกต้องของข้อมูลนะคะ เจ็ดสิบเอ็ด reliability นะคะ ความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะ เจ็ดสิบสอง inference แปลว่าการสรุปผลนะคะ เจ็ดสิบสาม นะคะ generalization แปลว่าสรุปความทั่วไปนะคะ เจ็ดสิบสี่ limitation นะคะ ข้อจำกัดการวิจัยนะคะ แล้วก็ เจ็ดสิบห้า future research แปลว่า แปลว่า การวิจัยในอนาคตนะคะ เจ็ดสิบหก framework คือ กรอบแนวคิด เจ็ดสิบเจ็ด conceptual framework แปลว่ากรอบแนวคิดเชิงทฤษฎีนะคะ output แปลว่า เป้าหมายของผลผลิตค่ะ variable definition ตัวนิยามตัวแปรนะคะ แล้วก็ research design นะคะ การออกแบบงานวิจัยค่ะ Data collection นะคะ การรวบรวมข้อมูลนะคะ Data analysis แปลว่าการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ Instrumentation แปลว่าเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยค่ะ Pilot study แปลว่า การศึกษานำร่องค่ะ Questionnaire นะคะ แปลว่าแบบสอบถาม Interview การสัมภาษณ์ Focus Group Discussion นะคะ การสนทนาแบบกลุ่มนะคะ Coding การเข้ารหัสนะคะ Transcription แปลว่าการถอดข้อความจากเสียงนะคะ หรือวิดีโอ Triangulation แปลว่า การตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูลจากหลาย ๆ แห่งค่ะ แล้วก็ Significant level ค่ะ ระดับนัยสำคัญนะคะ P-value ความน่าจะเป็นทางสถิติค่ะ แล้วก็ Regression analysis แปลว่าการวิเคราะห์ถดถอยนะคะ เก้าสิบสี่ นะคะ Correlation ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรนะคะ เก้าสิบห้า ANOVA หรือเป็นคำย่อจากคำว่า Analysis of Variance นะคะ แปลว่าการวิเคราะห์ความแปรปรวนนั่นเองค่ะ T-test การทดสอบทางสถิติแบบ T ค่ะ แล้วก็ Chi-square test การทดสอบ Chi-square ค่ะ เก้าสิบแปด นะคะ Mixed Method Research นะคะ การวิจัยแบบผสมผสาน Case Report รายงานกรณีศึกษาค่ะ แล้วก็ Preliminary Finding นะคะ ข้อค้นพบเบื้องต้นค่ะ